Nerf Elite สองจุดศูนย์ รุ่น
Double Punch นั่นเอง
ใส่แม็กได้ถึงสองอันดูตรงปากกระบอกนะกดนี้ปุ๊บ
หุย หุย หุย
โอ้ดู smooth มากครับ
หุย
เฮ้ย
หุย เอ้ย เดี๋ยวก่อนครับเพื่อนๆ นี่คือมีกิจกรรมดีๆมาแนะนำนั่นก็คือ It Nerf or Nothing Nerf Challenge ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ กติการ่วมสนุกเพียงแค่ทุกคนซื้อ Nerf มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นไป เพื่อรับบัตรสะสมคะแนน หรือซื้อ Nerf Double Punch มูลค่า สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เพื่อรับ หนึ่งร้อย คะแนนไปแบบฟรีๆเลย และบัตรหนึ่งใบสามารถร่วมกิจกรรมสะสมคะแนนได้ถึง สิบ ครั้ง หรือมาร่วมกิจกรรมเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ต้องไม่เกิน หนึ่งร้อย dart นะคะเพื่อนๆ และก็ส่งผลคะแนนที่ห้างได้เลย ผู้ที่ได้รับรางวัลสูงสุด สิบ คนแรก จะได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ Nerf และอื่นๆอีกมากมาย รวมมูลค่าทั้งสิ้น สามหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบแปด บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ Ikq LeBron
แล้วก็พ่อก๊อฟอีกเช่นเคยนะผม
อ่า ใช่ครับ
ถ้าวันนี้เรามาในห้องนี้เราต้องมาทำอะไรครับ
เราต้องมารีวิว Nerf ครับผม
ไปดูกันเลย Nerf Elite สองจุดศูนย์ รุ่น
Double Punch นั่นเองนะครับ
อ่าอยู่นี่นะครับนี่
นี่
อ่า
ดีไซน์อย่างเท่
คือเราเนี่ยรอคอย Nerf มานานนะเราก็อยากจะรู้ว่ารุ่นใหม่ๆเขาจะออกมาแบบไหนเพราะว่าเขาออกมาเยอะมาก
อืม ใช่ครับ
ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีความพิเศษอะไรมากแต่พอได้เห็นกระบอกนี้ปุ๊บรุ่นก่อนๆจะเป็นสีอะไร
ถูกต้อง น้ำเงินน้ำเงินส้มส้ม
อ่าหรือว่าจะเป็นสี
ขาวขาวเขียวเขียวๆครับ
อ่าอะไรประมาณนั้นแต่นี่
อ่า
รุ่นล่าสุดจะออกมาเป็นสีเขียวแล้วก็มีเสีย
สีมิ้นท์แบบอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามิ้นมิ้นนะในกล่องแถมมาให้เลยนี่ห้าสิบลูก
โห
อ่านี่คือรูป Nerf กระบอกนี้นะเห็นปากกระบอกไหมเรากดเนี่ยปากกระบอกมันจะยื่นออกไปอีกปากกระบอกหนึ่งมันจะยุบเข้ามา
อ๋อ คือมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยแบบปิ้ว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 อย่างเงี้ย
อ่าอ่า ผัดกันเลยผัดกันอย่างนี้เลย
อ๋อ
และ Nerf กระบอกนี้ใส่แม็กได้ถึงสองอันอ่าแล้วที่แถมเข้ามาคือเขาแถมแถมแม็กมาสองอันคือตรงนี้อ่า
อ๋อ
เราไปแกะกันเลยไหม
ได้ครับ
อ่ามา นี่กล่องเขาเป็นแบบ Product Showcase นะก็คือเปิดกล่องมาแล้วเห็น
อ่า
Nerf ตัว Nerf เลยเห็นไหม
ใช่ครับคือวัสดุนี่เขาทำออกมาแข็งแรงดีมากนะพรีเมียมมาก
อ่า อ่าตามมาตรฐาน Nerf เลย
ถูกต้องครับ
ดูตรงปากกระบอกนะกดนี้ปุ๊บ
เฮ้ย เฮ้ยเท่อะ
อ่าตัว dart ก็จะออกแบบนี้เลย
อ๋อ
อ่ามาดูด้านหลังด้านหลังนี่ด้านหลังก็จะเห็นตัว Nerf เห็นไหม Nerf เขาออกมาใหม่นี่แบบสีสันแบบแปลกตาไปเลยเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือมีสีเขียวสีส้มแล้วมีสีฟ้ามิ้นท์
อ่า แล้วก็มีการแบบให้เราเห็นแบบใสๆข้างในด้วยนะเห็นแบบ
โอ้โห
การทำงานของมอเตอร์ครับ
เฮ้ยเห็นอะไรนี่ไหมเฮ้ยมีที่เก็บ
เฮ้ย
dart ด้วยอ่ะ
อันนี้คือที่เก็บ dart ที่เก็บลูกอ่ะ
อ่าเวลาหมดปุ๊บก็ดึงจากนี้ได้เลย
อ่า
อ่าแล้วดูดิใส่แม็กได้สองแม็กเลย
โอ้โห เจ๋งจริงๆ
อ่าเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยดีกว่าเนาะ
อันนี้ผมชอบเลย อุ้ยติดไม่ติดอุ้ย
นี่ เดี๋ยวที่ในกล่องมีแถมอะไรบ้างโอ้โหอยู่นี่นี่เอง
โอ
อุ้ย
้
โอ้โหแถมมาแบบนี้เลย
เพียบครับ
อุ้ย
นึกว่าข้าวต้ม
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อเหนียวไว้นี่ก่อน
ห้าสิบลูก
โอ้
แล้วก็คู่มือนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนี่ตัวคู่มือนะเขาก็จะบอกวิธีนี่วิธีการใส่ถ่านวิธีการใส่แม็กวิธีการใช้งานต่างๆเนาะซึ่งมันก็เป็น
อ่ะ อื ม
basic พื้นฐานอยู่แล้วเนาะนี่
ใช่ครับ
อ่ะเอาไปคนละมัดนี่
อ่านี่ครับ
เขาแถม dart มาถึงสามมัด dart สีสวยมาก
อืมใช่
นี่แบบนี้เลยเป็นสองสีเหมือนสี Nerf เลยเห็นไหมมาดูที่ตัว Nerf
ห
โอู้
อย่างสวยอะครับ
สวยมาก
อืมขอลองถือหน่อยได้ไหมเนี่ย
อ่าดูสิ
เฮ้ยน้ำหนักดีนะเนี่ยจับถนัดเลยอะเขาทำออกมาดีไซน์สวยมากครับเท่มาก
อุ้ยมันดูมั่นคงอ่ะประทับบ่าได้แบบพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
โอเคมา กี้ที่ อี คิว กับเลบอนจับไปเนี่ยก็คือน้ำหนักดีเลยใช่ไหม
ใช่ครับน้ำหนักดี
อ่าเด็กจับน้ำหนักดีผู้ใหญ่ก็จับน้ำหนักดีนะครับมาเริ่มจากปลายกระบอกกันนี่ดูปลายกระบอกก็จะเป็นแบบนี้กดปุ๊บ
ใช่ ก็
อ่าจะสลับกันแบบนี้เนาะเวลากด
ถูกต้องครับ
อ่าปลายกระบอกเป็นสีส้มอาจจะมีแบบยืดเข้ายืดออกแบบนี้เนาะ
จะเป็นสปริงใช่ไหม
อ่าเป็นระบบสปริงตรงปลายกระบอก
อ่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นยางๆนะครับนี่สามารถยืดหดไว้ได้นี่
อ่า ใช่แล้วด้านบนเนี่ยเห็นไหมเขามีแหลกมาให้ด้วย
อ่า
ตรงนี้ก็คือที่ใส่อะไรครับ
เลเซอร์หรืออาจจะใส่กล้องอะไรอย่างนี้ได้นะ
อ่า ใช่ใส่ scope ใส่เลเซอร์ได้เวลาที่เราเล็งปุ๊บเนี่ยใส่ได้เลยชุดแต่งเนาะด้านล่างไม่มีมาให้นะครับด้านล่างจะเป็นที่จับก็คือเวลาที่เราแบบกดเนี่ยปุ๊บเราจับตรงนี้แล้วกดถูกไหม
อ่าถูกต้อง ซึ่ง ยังไง อ่าแล้วมืออะป๊าเป็นคนมือใหญ่มากเป็นไงฮะจับ
เนี่ยมันก็เขาออกแบบมาพอดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยนะตรงนี้
อืมใช่ครับ
เขาเรียกตรงนี้มีสลักด้วยเห็นไหมตรงนี้คือเอาไว้กันลื่นนะ
อ๋อถูกต้องครับ
อ่า และที่ชอบก็คือตรงนี้ตรงใสๆตรงนี้นี่
เขาทำเป็นแบบพลาสติกใสๆให้เราเห็นข้างในกลไกข้างในอ่ะ
อ่า ใช่ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นที่
ใช่
ตรง
ที่ที่เหนี่ยวไกนะครับ
อ่าใช่ครับ
อ่าเนี่ยก็คือระบบมอเตอร์เนี่ยอย่างที่บอกว่ากดแบบนี้ไม่ออกนะ
อ่า
อืม
เพราะนั้นคุณต้องกดให้มอเตอร์ทำงานก่อน
ถูกต้องครับ
อ่าก็คือตรงนี้
อ่า
คือกดตรงนี้ค้างไว้ให้มอเตอร์ทำงาน
อ่าถูกต้องครับ
แล้วก็เหนี่ยวไกเลย อ่าถัดมาก็คือด้านหลังไม่สามารถยืดหดได้นะก็คือปกติเนี่ยเวลาเราจะทำการเล่นใช่ไหมอย่างเงี้ย
อ่า ถูกต้องครับ
ถ้าสั้นปุ๊บเราต้องดึงออกมาถูกไหม
อือฮึ
อ่า
ถ้าใครแบบมือยาวมือสั้นหรือเด็กหรือผู้ใหญ่แต่ว่าเนื่องจากไม่ใช่แบบแนว
อ่า
sniper เนาะ
อ่าถูกต้อง
อ่า
เป็นแบบว่าเป็นแนวแบบเป็น auto ไง
อ่าแนวสายบู๊อ่ะ
เป็นระบบ auto อ่าแนวแบบ
อ่า
รัวไงแบบเวลากดทีนี่รัวออกหลายนัดเลยเพราะนั้น
ถูกต้องครับ
เหนี่ยวไกแบบนี้ได้เลย
อ่าถูกต้องซ้ายสับ
ไม่จำเป็นว่าต้องมาดึงนี่แล้วก็เพื่อให้มันประทับบ่าไม่ต้องเนาะ
ถูกต้องครับ
ก็คือแบบนี้เลย
แบบ
อืม
อ่า
อย่างเงี้ย
อ่าแล้วตรงนี้เป็นจุดที่ใส่ถ่านตรงนี้ใส่ถ่าน
อืมลืมบอกไปนะครับ
อ่าว่า
ตรงรูรูตรงนี้นะครับนี่ที่เห็นกันตรงนี้นี่เอาไว้
อ๋อ
อ๋อ
ใส่
ใส่ dart นี่ไงเก็บ dart นี่อ่ะ
นี่สามารถใส่ดาร์ทได้
อ่ะเลบอนลองเอามาใส่ที่ลูกเขาเรียกว่าเป็น dart สำรอง
ใช่ครับใส่ได้ถึงสิบลูกเลยนะครับ อ่านี่ได้สิบลูกเลยนะครับพอดีเป๊ะ
อ่า
แม็กให้มาสองอันใช่ไหมแม็กหนึ่งเนี่ยเขามีเลขบอกนะคือเลขสิบนั่นแสดงว่าใส่ได้กี่นัด
สิบนัดครับ
อ่าสองอันก็เป็นยี่สิบนัดนะครับ
ถูกต้องครับ
อ่าใช้ถ่าน สอง เอ สี่ก้อนนะครับใส่ตรงนี้เลย
อ่าครับ
อ่าโอเคครับ ตอนนี้เราก็ใส่ถ่านเรียบร้อยแล้ว ไอ คิวใส่แม็ก
อ่ะ นี่ครับดันเข้าไปได้แล้วครับ นี
นี่
่
เป็นไง อ่าเนี่ยพอกดมอเตอร์แล้วจะมีเสียงแบบนี้
ถูกต้องครับ
อ่าถ้าเรากดไกลก็เหมือนการ safety นะถ้าเราไม่กดมอเตอร์ปุ๊บเราไปกดแบบอย่างเงี้ยเหนี่ยวไกลปุ๊บเห็นปะไม่ออกเลยเนาะ
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นต้องกดตรงนี้ทุกครั้งให้มอเตอร์ทำงานเดี๋ยวมาดูที่ปลายกระบอกนะว่า
ถูกต้อง
dart จะออกแบบไหนอ่า
ถูกต้องครับ
อืมเราจะเห็นว่าเวลาวิถีออกไปเนี่ยมันจะแบบผัดกันออกนะแต่เมื่อกี้คือ
ใช่ครับ
อี คิว กดช้าไงเดี๋ยวไปทดสอบกันดีกว่าว่าลงสนามกันเลยประสิทธิภาพของการเล่น Nerf อันนี้เป็นยังไง
อ่ะได้ครับ
อ่าเลบอนอยากเล่นเลยไหม
อยากครับ
อ่าถ้าอยากเล่นไปเลยไป
วู้ฮู้
พร้อมทดสอบ Nerf กระบอกนี้หรือยังครับ
พร้อมครับพร้อมมากเลยครับตอนนี้ดูครับ
อ่า
มัน smooth มาก หลังจากที่ผมทดสอบไปเมื่อกี้นะครับรู้สึกว่ามัน smooth มากครับแล้วก็ไม่มีติดขัดอะไรเลยคือดีมากเลยอ่ะ
อ๋อที่เหนี่ยวไกลการตอบสนองคือดีแล้วเมื่อกี้พ่อเห็นวิถีนี่คือตรงเลยอ่ะ
อืมใช่ครับ อืมแล้วก็กดเพลินมากมันไม่มีติดขัดอะไรเลยอ่ะ
โอเคเดี๋ยวให้น้องเลบอนลองบ้างครับไป
ถ้างั้นก็ ไปใส่กระสุนครับอ่ะ หุย หุย
ดู smooth มากครับ
โอ้ย หุย
เห็นเป็นไงครับเลบอนได้เล่นแล้วเป็นไงครับสนุกไหมครับ
ดีอ่ะ
สนุกมากครับแบบกดแล้วมันปิ๊บปิ๊บปิ๊บแบบกดนุ่มๆอะครับ
อืม
เดี๋ยวพ่อก๊อฟลองมั่งก็คือเด็กสนุกแล้วผู้ใหญ่ก็ต้องสนุกด้วยมาดูกันว่าผู้ใหญ่เล่นแล้วจะเป็นยังไงครับมา
แป๊บ หุย
โอ้โห
หุย
แป๊บเดียวหมดอ่ะคือถ้าเรารัวขนาดไหนเนี่ย dart เนี่ยก็คือแบบออกแบบ smooth จริงๆก็คือไม่มีติดเลยอย่างที่เห็นเมื่อกี้
อืม
แต่อย่างที่บอกครับถ้าเวลาที่เรากดรัวเนี่ยความแรงของ Nerf เนี่ยจะลดลงนะเพราะก็มีอะไรสนุกๆให้เล่นละ
ยังไง
เดี๋ยวเราเนี่ยไปลองกับเป้าไหม
อ่า
ทดสอบว่าใครแม่นที่สุด
มา
มั่นใจแค่ไหนครับ
อืมสัก หกเปอร์เซ็นต์ครับหกเปอร์เซ็นต์ครับ
หกเปอร์เซ็นต์เองเหรอ
เต็มสิบเต็ม
มัน
อ๋อ
สิบ
อ๋อ
เต็มสิบโอเคครับ
โอเคโอเค อืมอุ้ย
อ้าวอุ้ย
อุ้ยอืมอุ้ย อุ้ยโอ้โห อ่าฮะอ่าเต็มเก้าอี้ครับ
จริงๆข้างบนนี่ล้มหมดนะข้างล่างเหลือเหลือสามแท่งใครเหลือน้อยสุดคนนั้นชนะโอเค
อ่า โอ้โหต้องต่ำกว่าสาม อุ้ย เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ ย
ไหนบอก หกเปอร์เซ็นต์ ไง
แต่ไม่แน่ใจ
อ๋อเขาทำร่วงหมดไปหนึ่งรอบ
อ่า
อีกรอบหนึ่งเหลือสามเพราะฉะนั้น
โอ้โหย
ถ้ารอบแรกคุณเก็บหมดคุณก็มีสิทธิ์ชนะ
อ่า
แต่ถ้ารอบแรกแบบคุณเหลือสี่นี่คือคุณหมดสิทธิ์เลยนะ
โอ้โหได้ครับ
อุ้ยอืม เขาค่อนข้างจะ มานิ่งๆครับ
<laughs> มันหมดแล้วอ่ะ
ยัง
อุ้ย
นี่เหลือสองอันนี้
โอ้โหย
อุ้ยต้องบอกว่าสูสีฮะเหลือเหลือสองอันเพราะถ้ารอบหน้าไอคิวเก็บหมดไอคิวชนะ
โอ
เออถ้าคิวเก็บไม่หมดนี่
้ย
อ่าอยู่ที่ว่าเหลือกี่อันถ้าเหลือหนึ่งอันเสมอเหลือสองอันเลบอนชนะ
โอ้โห
อ่าโอเคมาดูรอบตัดสินกันครับ
ย
อืมต่ำไปครับ อ้าวรอบนี้มาไม่ดีครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่โดนเลยครับเขากดดันครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เขาเล็งต่ำเพราะว่าเขาจะเอาตรงฐานครับ
หมดแล้ว
หมด
ทำไมเล็งต่ำนะครับ
เหตุผลที่ผมต้องเล็งจากใต้ๆเนี่ยเพราะว่าสองอันที่แล้วเนี่ยมันเหลือแบบอันด้านล่างไงผมก็เลยแบบกะจะเล็งจากอันด้านล่างให้มันหมดไปเลยไง
อ๋อคือถ้าโดนฐานยังไงข้างบนก็ร่วงลงมา
เออร่วงหมดแต่ว่า
อ๋อแต่แต่ไม่เป็นตามแผนนะ
อืมเหลือสาม
เหลือสี่อันไอ้สามอันครับเท่ากับว่าเลบอนชนะนะครับ
ใช่ โอ้
เย้
ย
อ่าเดี๋ยวมาดูพ่อพ่อพ่อขอลองมั่งเมื่อกี้ให้เด็กๆลองมาแล้วเดี๋ยวเจอแบบมือโปร
อ่ามีโปร
กอล์ฟฟาเธอร์จัดให้ดูมือโปรต้องสไตล์แบบนั่งแบบนั่งบอล
อืมนั่ง
อ่าดู
เออว่ะนั่งมันได้นะ
อ่า หุย เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมว่า
เดี๋ยวเจอแบบมือโปร
อ่ามีโปร
กอล์ฟฟาเธอร์จัดให้ดูมือโปรต้องสไตล์แบบนั่งแบบนั่งบอล
อืมนั่งอ่ะ <laughs> มีโปร เอ้ยอย่าอย่าขี้โกง
เฮ้ยร่วงหมดเลยอ่ะ
โอ้ยอย่าขี้โกง
ขี้โกงอ่ะ
เฮ้ยร่วงหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่ามาขี้โกงอ่ะไม่ได้ครับ
ร่วงหมดแล้วครับป่ะ พอแล้วครับป่ะ คือจริงๆพ่อไม่ได้โกงนะในบอลเมื่อกี้
ทำไมอ่ะ
คือถ้าแม่นเนี่ยมันก็แบบจบแบบเรียบๆอ่ะ
อ่า อ่าเรียบเรียบ
เราต้องสร้างคอนเทนต์ทำแบบแกล้งยิงไม่โดนไง
อ๋อแย่งยิงไม่ดู
อ่าเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับป่ะ เมื่อกี้อีคิวกับบอลไปเล่นมาสนุกไหม
สนุกมากครับ
อ่าต้องบอกว่า Nerf กระบอกนี้เนี่ยตอบโจทย์ในการเล่นมากๆเลยนะ
จริงครับ
ก็คือแบบว่าเราเคยเล่นแบบอะไรที่เป็นเดิมๆเนาะ
อืมใช่
อันนี้เป็นสไตล์ใหม่ที่แบบว่าทั้งรัวตอบสนองนิ้วดีมาก
ใช่ครับวิถีเกาะกลุ่มมากเลยครับ
ใช่ครับ
อ่าแล้วบอลเล่นเป็นยังไงลูกเมื่อกี้
ดูสนุกอ่ะครับกดแล้วมันดู smooth แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วมันก็แบบดู ตุ๊บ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 ตัวฟินนะครับ
<laughs> อะไรวะตุ๊บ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 
กึบกึบกับกับตึบตึบตุ๊บตุ๊บอยู่นะต้องบอกว่า
เออ
Nerf กระบอกนี้เนี่ยเหมาะมากเลยนะยิ่งใกล้ช่วงเทศกาลคริสต์มาสใกล้ช่วงปีใหม่เนี่ยถ้าใครแบบว่ามองหาของเล่นอะไรก็พ่อก๊อฟแนะนำเลยฝาก
อือฮึ
Nerf Double Punch ตัวนี้ไปด้วย
ใช่ครับดีจริงครับ
อ่าเมื่อกี้เล่นถือว่าติดใจเลยนะ
ติดใจครับ
ใช่ครับ
ถ้าใครอยากได้ Nerf กระบอกนี้ครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Toys R Us นะ
อือฮึ
ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลย
ถูกต้อง
แผนกของเล่นเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าอยากซื้อออนไลน์ก็ซื้อได้ส่งตรงถึงบ้านเลยเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์สินค้าไว้ที่ใต้
อ่า ใช่ นี่ครับ ใต้คลิปนี้
description นี้แล้วก็ในคอมเมนต์นะครับ
ใช่ครับ
เป็นยังไงกระบอกนี้สุดยอดไหม
สุดยอดครับ
สุดยอดครับ
อ่าต้องบอกว่าเขาชอบมากนะดูดิ
อืมคิดว่าชอบ
สวยมีที่เก็บด้วยอ่ะ
ลายเขาจับแบบเท่มากปุ๊บยิงปิ้วปิ้วปิ้ว
ไปเล่นกันต่อดีกว่าปะ
อืมไป
ไป
เฮ้ย ไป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 
ผมโดนผมแล้วไปไปไป
เอ อ